โอเค ตอนนี้เรากำลังรอกราบหลวง พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ นี่เงินที่เราเอามาถวายท่านนะครับ สาธุนะครับ นี่นะฮะ สาธุนะครับ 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 ครับ สาธุ นี่นะครับ เจ้าคุณเข้ากราบแล้ว เจ้าคุณเข้ากราบหลวงพ่อแล้ว สาธุนะครับ สาธุ สาธุ นี่นะฮะ ถือนะ ถือนะ
พี่ไก่ถือ
จะเอาอะไรใส่เอาเหรียญ
พานนะขอพาน
มีพานใส่ไหม
ขอพานพี่เขาได้ไหมนะข้างหน้า
ต้องใส่พานนะครับหรือว่าไม่ต้อง มีพานไหม
ขอพานหน่อยได้ไหมคะ
ขอพานหน่อยครับพี่
ถ่ายพี่อ่านพี่ไม่ต้องถ่ายหนู
ตอนนี้เรากำลัง จะเอา
ถ่ายแค่ตรงโฟกัสพี่อ่านตะตังอย่างเดียวเลย
เงิน ถวาย พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะทุกคน
ถวายพระอาจารย์
เรากำลังจะเอาเงินถวายพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะทุกคนด้วย
แต่ตัวเลขไปค่ะ
อ้าวอาจารย์ เลย
บอกอาจารย์มาจากไหนครับ อยุธยาค่ะพระอาจารย์
มาจากอยุธยา ตอนไหนแล้ว ตอนเช้า ไม่ต้องกลับแล้วอยู่วัดนะ
อยู่กับวัดกับอาจารย์ไหมครับ <laughs> กราบหลวงพ่อกราบหลวงปู่ลูกกราบเร็วกราบก่อนกราบพระอาจารย์ลูก
กราบหลวงพ่อกราบหลวงพ่อ กราบหลวงพ่อครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเพิ่งเขิน สาธุสาธุค่ะ สาธุ
พอดีว่าผม
เจ้าคุณบอกอาจารย์ที่เรา
มีลิเกกับศรรามน้ำเพชรแล้วก็ผมต้องไหว้ด้วยนะครับโชคดีมากเลยได้เจอได้แต่ กินบุญ
เดี๋ยวก่อนลูก
ภาวนา
ก็เลยมีโอกาสได้มาค่ะพระอาจารย์ ปกติแล้วมีงานทั้งปีค่ะช่วงนี้ว่าง15 วันพวกหนูก็ทัวร์ทำบุญยาวเลยตั้งแต่หยุดมา
ใช่ครับ ไปมาวันนี้ครับเอาเงินไปถวายเหมือนกัน แล้วก็มานี่
ครับ ใน หนูไปทำโรงทานที่วัดหลวงปู่ศิลากับวัดพระธาตุเมืองหินค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหาหลวงพ่อ
เดี๋ยวคุณไปกราบ พระอาจารย์ก่อนลูกหาหลวงพ่อ
ไม่ต้องกลับแล้วอยู่นี่อยู่วัด
อยู่วัดกับพระอาจารย์ไหมครับ <laughs> โอ้โห สาธุ ค่ะพระอาจารย์พี่อ่านรับแทนให้หน่อยอ่านโชกุนรับมาลูก ขอบคุณครับ อ่านรับแทนมาป้าด้วย สาธุค่ะ โอ้ได้อาจารย์ให้
หลวงพ่อเป่าหัวหน่อย
หนูหยิบให้หมดเลย แม่หยิบอะ
ไปไกลได้ไว้ เก็บดีๆนะอย่าไว้ต่ำ สาธุสาธุ
ตาตายนะครับ
สาธุ อ่ะ